สนับสนุนโดย ไลปอน เอฟ มีดีครบเจ็ดได้ครบทุกความต้องการ อายิโนโมโตะให้รสอูมามิ ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้ที่รอคอยนะครับเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมานะครับช่วงสุดท้ายก็จะเป็นช่วงที่เราพบกับบทสรุป ว่าในที่สุดแล้วคุณสายฝนจะได้พบกับลูกหรือไม่ เช่นเคยครับคนที่จะบอกกับเราก็คือคุณพิงค์นั่นเองครับตกลงเป็นไงคุณพิงค์
ค่ะคำตอบก็อยู่ที่พิงค์แล้วค่ะแต่พิงค์จะไม่ได้เฉลยโดยการที่ไปบอกว่าเจอหรือไม่เจอ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวจะเฉลยด้วยภาพไปชมกันสิคะคำตอบในวันนั้นจะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ
ครับ
จะอดขอพรไม่ได้
ขอพรไปเลยเนี่ย
ขอพรแล้วค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์นะเรื่อง
เรื่องที่อยากได้เจอกับลูกขอให้ได้เจอ
ครอบครัวใช่เออขอให้ได้เจอนะ
ส้มโอค่ะ ใช่ลูกหรือเปล่าอ่ะ คิดถึงลูก ลูกจ๋า ดีใจโอ้ยชื่นใจ ลูกแม่จ๋า ทีมงานเขาพามา โอ้ยแม่ตามหามาครึ่งชีวิตแล้ว ลำพังแม่ตามหาไม่เจอหรอก ถ้าไม่ได้ทีมงานช่วย โอ้ย
น้องสมโอไหนพูด เป็นยังไงคะขอแสดงความยินดีด้วยนะนั่ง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 จะเป็นลม
ลูกจ๋า
อ่ะ คุณแม่เขาคิดว่าจะไม่ได้เจอแล้
พี่ ขอบคุณมากขอบคุณทีมงานขอบคุณวันนี้ที่รอคอยนะคะ
ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่หนูขอพรจากพระ
คุณสมโอเป็นไงคะเห็นเห็นคุณ
ไม่งั้นหนูก็ไม่ได้เจอลูกตลอดชีวิตแม่ตามหาหนูมาตลอด แต่ไม่เจอวันนี้ที่รอคอย ลูกจ๋า โอ้ย
ตอนนี้รู้สึกยังไงเหมือน
ดีดีใจเหมือนเหมือน
เอาภูเขาออกจากอก
ใช่ค่ะโทรไปบอกเพื่อนบอกบอกเพื่อนทุกคนที่เป็นเพื่อนสนิทค่ะ แล้วก็คุณพ่อก็โทรมาอยู่ในรถตู้ว่าจะมาหาลูกสาวบอกว่าถ้าเจอแล้วโทรไปบอกด้วยโทรบอกทุกคน
อ่า บอกทุกคน บอกทุกคน
บอกที่ที่เป็นเพื่อนสนิท
อ่าวันนี้จะได้มาเจอแล้วใช่ไหมคะแล้ว
พ่อ แต่วันนี้ไม่มั่นไม่มั่นใจอ่ะที่ที่พูดมา
ยังไม่มั่นใจ นี่ไงนั่งอยู่ตรงหน้านี่แล้วกอดให้พอเลยค่ะ
ไม่ได้ฝันใช่ไหม
ไม่ได้ ใช่ไหมฝันหรือเปล่าคะน้องส้มโอ ไม่ยอมพูดอะไรไม่ได้ฝัน
ไม่ฝัน ค่ะ
อ่ะไหนมีเรื่องจะอธิบายกัน เมื่อปีใหม่ใช่ไหมคุณแม่นัดเราว่าจะมาหา
นั่งกับแม่
แล้วปรากฏว่า คุณแม่เนี่ยไม่ได้มาตอนนั้นน้องส้มโอรู้สึกยังไง ก็คือ
ไม่ได้โกรธ
ไม่ได้โกรธใช่ไหมคะปรากฏว่าวันนั้นคุณแม่เกิดอะไรขึ้นไหนเล่าให้ฟังซิคุณแม่ไม่ได้กลับไปสุโขทัยเพราะอะไร
ก็ เออที่บอกว่าปีใหม่จะไปอะ
อ่า
ก็คุณพ่อเขาผ่าตัดตา
อ่า
ค่ะต้องต้อง อยู่คนละมุมเลยถ้านั่งรถไป
คุณพ่อคุณพ่อของ
ค่ะ
คุณสายฝนผ่าตัดตาก็คือคุณเป็นคุณเป็นคุณตาถูกไหม
ต้องต้องไปเฝ้ามั่งแล้วก็พาลูกมาส่งโรงเรียนแล้วต้องขี่รถไปเฝ้าคุณตา
อ่า
แล้วลูกสาวกับลูกชายก็เข้าโรงพยาบาลพร้อมกันสองคน
ไหนอธิบายเหตุผลอีกทีสิคะของของสาเหตุของการพลัดพราก วันนั้นพูดทางโทรศัพท์อาจจะพี่พิงไม่ได้รู้ด้วยอ่ะไหนไหนไหนเล่าให้ฟัง
ก็ พลัดพราก ตั้งแต่เขายังตัวเล็กอยู่ หกเดือน
แบเบาะหกเดือน
หกเดือนเขากำลังเขาเป็นคนก่อนวัยเลี้ยงลูกมาทุกคนจะก่อนวัยทุกคนเขากำลังจับอะไรยืนเขาเดินก็แตะแตะแตะคานเล่น
หกเดือน อืม เป็นเด็กฉลาดอ่า
เด็กฉลาดหัวไว ต่อจากนั้นมาไปทำงานกลับมาค่ะ
ค่ะ
รู้ว่าแฟนเขามาเอาลูก ลูกกลับมาที่สุโขทัยแต่ไม่รู้ว่ามาสุโขทัยหรือที่ไหน
ก็คือกลับมาบ้านปุ๊บไม่ลูกไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วตกตกใจ
หายไปเลย
ก่อนอื่นเนี่ยต้องวิ่งไปหาลูกที่บ้านที่ที่ที่เราเขาเคยพาเราไปไปที่ทำงานทุกที่
อ่า
ค่ะแล้วก็ไปตามหา
เห็นว่าตอนนั้นเนี่ยตามหา ตามหาอยู่นานแค่ไหนอะ
นานค่ะก็ประมาณสามสี่ปี
สามสี่ปีตามหาน้องส้มโอนี่สามสี่ปี
ค่ะบางครั้งก็เงินไม่มีต้องไปทำงานก่อนได้เงินมาแล้วค่ารถไปอยู่อยู่แบบ
ตามตามยังไงก็คือไปตามทุกที่ที่เราคิดว่าเขาจะพาลูกไป
ค่ะก็มาถึงสวรรคโลกแต่ก็กลัวเหมือนกับเราเป็นเด็กเราไปไหนเราก็กลัวเรามาได้แค่นั้น
ก็คือมามาคนเดียว
ค่ะ กลับ
อืม
มาสองเที่ยวไปถึง นครสวรรค์ก็กลับอีก
เห็นบอกว่าตอนนั้นถอดใจเหมือนกับอยากตาย
ใช่ค่ะเคยกินยาฆ่าตัวตาย
อ่ะน้องส้มโอพูดมั้งสิไม่ไม่ได้พูดอะไรเลย
ดีใจไหมที่เจอแม่
รู้สึกยังไงวันนี้คะ
ก็ดีใจนะแม่
เห็นคุณแม่มาวันนี้เตรียมอะไรมาด้วยที่จะต้องเป็นของพิเศษเป็นของขวัญที่จะต้องมอบให้น้องส้มโอ
เตรียมไว้นานมาก
นานมากแล้วกี่ปีคะ
ก็ตัวนี้รู้สึกจะหลายปีไม่ต่ำกว่าห้าปี
ห้าปีอ่า
ค่ะแต่ตัวที่เป็นสิบสิบปีคือมันเก่าไม่อยากเอา
สะสมไว้
ค่ะ
ที่บอกว่าเป็นสิบสิบตัว
เก็บไว้ให้ลูกสาว
เพื่อที่จะมาให้น้องส้มโอโดยเฉพาะอ่ะ
คนนี้
เอามาโชว์หน่อย
แต่เอามาได้แค่นี้
เอามาโชว์
นี่ค่ะตัวนี้อยากให้ลูกสาว
อ่ามอบเลย
ที่รักมาก ท่าน ไม่ให้หนูเขาเก่งเหมือนหนู
ทำไม อ่า
ปลาตัวเนี้ยเขาเก่งเขาตัวคนเดียวไปในทะเล
เป็นนิโม่
อย่างเงี้ยเขาผจญภัยทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนตัวของเขาเองที่ไม่มีแม่ไม่มีพ่อ
คุณแม่บอกว่าวันนี้เป็นวัน ยี่ที่ยี่สิบห้าอะไรนะเป็นวันอะไรนะ
เป็นวันศุกร์ที่ยี่สิบห้า
ศุกร์ที่ยี่สิบห้า
มันจะคล้ายๆวันเกิดของลูกสาว
คล้ายกับวันเกิดใช่ไหมซึ่ง ซึ่งน้องส้มโอเกิดกี่โมงนะ
ซึ่งเกิด ประมาณเที่ยงคืนห้านาทีจำ
เที่ยงคืนห้านาทีจำได้จำได้
ค่ะ
ยี่สิบห้าก็ถ้าก็เป็นวันอีกวันหนึ่งที่ได้มาเจอกับน้องส้มโอในวันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปร่วมทำบุญวันเกิดกัน
ง่ายมาก ใช่
เป็นภาพที่น่าประทับใจจริงครับคุณพิงครับ
แหมดีใจมากเลยพี่กิติชอบ
ครับ ครับความจริงจะชอบมากกว่านี้อีกนะครับถ้าท่านผู้ชมได้มีส่วนกับรายการของเรานะครับ เขียนจดหมายเข้ามาบอกเรานะครับท่านชื่นชอบรายการของเราตรงไหนไม่ชอบตรงไหนอยากจะให้ปรับปรุงเรื่องอะไรหรือแนะนำอะไรมาก็ได้นะครับถ้าจดหมายของท่านได้รับการอ่านออกอากาศเราจะส่งปฏิทินของรายการให้กับท่านทันทีนะครับโดยท่านส่งจดหมายมาที่รายการวันนี้ที่รอคอยนะครับตามที่อยู่ที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ในหน้าจอเนี่ยนะครับ และถ้าท่านต้องการให้เราตามหาบุคคลที่พลัดพราก ติดต่อเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เค ที วี บรอดแคสติ้ง ดอท คอม นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หก แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ สาม นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ วันนี้หมดเวลาครับเราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่เสาร์หน้าทางโมเดิร์นไนน์ทีวีขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือเธอคนนี้ ที่ฉันรอคอยมา
เย็นจริงด้วยอ่ะตื่นเต้น เมื่อกี้ไม่รับสาย
แค่เพียงมองตากันฉันก็เข้า
อาจจะติดงานนะเย็นตื่นเต้นดีใจเพราะตอนนี้เย็น
ใจ ก็จบลงแล้ว
เย็นแบบกลัวไม่นะ
การเดินทาง
เราคงไม่โชคร้ายขนาดนั้นหรอกค่ะ
เมื่อได้พบกับจุดหมายใจก็พบส่วนที่หายเธอคนนี้
คิดถึงลูก
ที่ฉันรอคอยมาแสน
ขอบคุณทีมงานขอบคุณวันนี้ที่รอคอยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณที่หนูขอพรจากพระ
น้องส้มโอเป็นไงคะเห็นเห็นคุณ
ไม่งั้นหนูก็ไม่ได้เจอลูกตลอดชีวิตแม่ตามหาหนูมาตลอด ถ้าไม่เจอวันนี้ที่รอคอย ลูกจ๋า
ทางแยกของผู้หญิงคนนี้ ระหว่างแม่ที่ไม่ต้องการพ่อกับพ่อที่เธอรอคอยมาตลอดชีวิต
หนูไม่เคยเจอเขาแต่หนูรักเขานะหนูอยากบอกเขา
ทางออกคืออะไร ติดตามได้ในวันนี้ที่รอคอย เสาร์นี้บ่ายโมงตรง ทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
สร้างสรรค์โดย เค ที วี